มาอยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สองจุดแปด หน้า แปดสิบห้า นะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.หก เล่ม 1 เนาะ และก็ยังอยู่กันในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดแล้วก็คำตอบพร้อมกันทีละข้อเนาะ อ่า มา ขออนุญาต เพราะว่าพื้นที่ไม่เพียงพอเนาะ เขาบอกว่าข้อหนึ่งนะคะ อดุลมีเงินเดือนเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน บาท เก็บออมเศษสองส่วนสิบห้าของเงินเดือน และเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านเศษสี่ส่วนเก้าของเงินเดือนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยถึงเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว โจทย์ถามว่าไอ้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่เหลือเนี่ยคือเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวข้อนี้เขาเรามาดูก่อนเนาะ เขาพูดถึงอะไรบ้างคะ เขาพูดถึงเงินเดือน เงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน บาทเนาะ สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็พูดถึงส่วนที่เก็บออม และพูดถึงค่าใช้จ่ายในบ้าน และสุดท้ายคือค่าใช้จ่ายส่วนตัว อ่ะ มา และไอสิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนี่แหละเนาะ คือสิ่งที่โจทย์ถาม มา เรามาดูทีละส่วนกันนะคะ ส่วนแรกคือเก็บออม เก็บออมเท่านี้ เวลาเราทำเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนลักษณะแบบนี้ พยายามเปลี่ยนไอ้ส่วนที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ได้นะคะ เศษสองส่วนสิบห้าของเงินเดือนเนี่ย ของคือเครื่องหมายคูณเนาะ เงินเดือนโจทย์ให้มาคือ สี่หมื่นห้าพัน บาท เราก็มาคิดตรงนี้เลยค่ะ เก็บออม เศษสองส่วนสิบห้าคูณเงินเดือนคือ สี่หมื่นห้าพัน บาท เราก็คำนวณตัดทอนเลยค่ะ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สาม สี่สิบห้า ได้ สามพัน สองคูณ สามพัน ก็มีค่าเท่ากับ หกพัน บาท แสดงว่าเราได้และว่าเก็บออมคือ หกพัน บาท อ่ะ ต่อมามาหาต่อ ค่าใช้จ่ายในบ้าน อ่า เศษสี่ส่วนเก้าของเงินเดือน วิธีคิดเหมือนกันเลยค่ะ เศษสี่ส่วนเก้าก็คือเศษสี่ส่วนเก้าคูณเงินเดือนคือ สี่หมื่นห้าพัน บาท อ่า เราก็คำนวณเลยเนาะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า ได้ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน คูณสี่ ก็มีค่าเท่ากับ สองหมื่น บาท อ่า เราก็ได้แล้วเนาะว่าเก็บออม หกพัน ใช้จ่ายในบ้าน สองหมื่น จะหาค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็เอา สี หมื่น ห้าพัน ลบจาก หกพัน บวก สองหมื่น อ่า หกพัน บวก สองหมื่น ก็มีค่าเท่ากับ สองหมื่นหกพัน บาท ข้อนี้ก็จะได้คำตอบคือ สี่หมื่นห้าพัน ลบ สองหมื่นหกพัน คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ได้คำตอบของเราเรียบร้อยแล้ว ค่าใช้จ่ายส่วนตัวคือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ เขียนคำตอบตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยหนึ่งข้อ อ่ะ มาต่อกันที่ข้อสองนะคะ เขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ยซื้อกุ้งมานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และแบ่งขายออกเป็นสองช่วงนะคะ ก็คือช่วงเช้านะคะที่ขายไปเศษห้าส่วนแปดของกุ้งที่ซื้อมา แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยขายได้เศษสองส่วนสามของกุ้งที่เหลือนะคะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามเขาก็คือช่วงบ่ายแม่ค้าขายกุ้งได้กี่กิโลกรัม อ่ะ เรามาดูทีละส่วนกันเลยนะคะ ส่วนแรกก็กุ้งที่ทำไมคะ อ่า ซื้อมา หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเนาะ แล้วก็ที่ขายไปช่วงแรกคือช่วงเช้านะคะ อ่ะ ขอเขียนสั้นๆเนาะ เช้าคือเศษห้าส่วนแปด วิธีคิดตรงนี้ก็คือทำไมคะ เปลี่ยนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์เนาะ เศษห้าส่วนแปดของก็คือคูณ อ่ะ คูณกุ้งที่ซื้อมา ซึ่งก็คือซื้อมา หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ ทีนี้เราก็มาตัดทอนกันนะคะ แปดตัดนะคะ แปดเนาะ ใช้แม่แปด แปด หนึ่ง แปด เศษสี่ แปด ห้า สี่สิบ อ่ะ เหลือห้าคูณสิบห้า ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมได้และ คือตอนเช้าเนี่ยขายไป เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ทีนี้ต่อมาเราก็มาดูตอนช่วงบ่ายต่อนะคะ เขาบอกว่าช่วงบ่ายเนี่ยขายไปเศษสองส่วนสามของกุ้งที่เหลือ ตรงนี้สำคัญนะคะ ของกุ้งที่เหลือนะคะ ไม่ใช่ของกุ้งที่ซื้อมานะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ากุ้งที่เหลือเนี่ยเหลือเท่าไหร่ ถ้าจะทราบได้เราก็ต้องนำกุ้งที่ซื้อมาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ อาจจะหาเหลือใช่ไหม นำกุ้งที่ซื้อมาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบกับกุ้งที่เราเพิ่งหาได้ตรงเนี้ยขายไปตอนเช้าคือ เจ็ดสิบห้า อ่า ลบกันก็จะได้เท่ากับ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย จากตอนเช้าขายไปแล้วจะเหลือกุ้งอยู่เพียง สี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะหาตอนบ่ายก็คือนำเศษสองส่วนสามคูณ สี่สิบห้า อ่ะ พอมาตรงนี้แล้วเราก็ตัดทอนเลยค่ะ ใช้แม่สามเนาะ สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม เศษหนึ่ง สามห้าสิบห้า เหลือสองคูณสิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ คำตอบของเราคือ ช่วงบ่ายแม่ค้าขายกุ้งได้ สามสิบ กิโลกรัม เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะเขาบอกว่าพ่อค้านะคะมีสายไฟยาวห้าสิบหกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรนะคะแล้วก็บอกว่าวันแรกเนี่ยขายไปเนาะเศษสามส่วนห้าของความยาวที่มีอยู่เนาะความยาวสายไฟที่มีอยู่แล้วก็วันที่สองขายได้เศษหนึ่งส่วนสองของความยาวสายไฟที่เหลืออ่ะดูตรงนี้ดีๆนะเห็นไหมต่างกันนะประโยคนี้บอกว่าของความยาวที่มีอยู่เห็นไหมส่วนประโยคนี้บอกว่าความยาวสายไฟที่เหลืออ่าดูดีๆนะตรงนี้คือส่วนที่ต่างกันนะคะและโจทย์ถามหาวันที่สองพ่อค้าขายสายไฟได้กี่เมตรอ่าลักษณะลักษณะจะคล้ายๆกับข้อสองเลยนะคะคล้ายกับข้อสองเลยเนาะอ่ะเรามาดูกัน อันดับแรกเขาบอกว่าเขาพูดถึงพ่อค้า อ่ะ มี สายไฟ ห้าสิบหกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรอ่ะมาแล้วก็พูดถึงสองวันเนาะคือวันแรก เศษสามส่วนห้าของทำไงคะของก็คือนำเศษสามส่วนห้าคูณเนาะความยาวที่มีก็คือคูณห้าสิบหกเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะจะคูณได้ก็ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเนาะก็ได้เศษสามส่วนห้าคูณสองร้อยยี่สิบห้าส่วนสี่อ่ะตัดทอนนะคะตัดทอนห้าหนึ่งห้า ห้าสี่ยี่สิบเศษสองห้าห้ายี่สิบห้า ก็จะได้เท่ากับสามคูณสี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าตัวส่วนคือหนึ่งคูณสี่ได้สี่อ่ะทีนี้เราได้แล้วว่าวันแรกขายได้เศษหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนสี่เมตรอ่ะตรงนี้ ติดไว้ก่อนเรายังไม่ต้องทำให้เป็นจำนวนคละก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้ ต่อมาเรามาดู ที่ต้องการคือวันที่สองเนาะที่โจทย์ถามแต่เขาบอกว่านี่ไงของที่เหลือเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราก็ต้องหามาก่อนว่า พ่อค้าเนี่ยสายไฟจาก เท่านี้ห้าสิบหกเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยแล้วขายไปวันแรกเศษหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนสี่เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่เราก็ต้องมาหาเหลือเนาะจะหาเหลือได้ก็ต้องเอา ขอเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนเลยเนาะ อ่าตัวนี้ ลบกับหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนสี่เนาะ อันนี้คือที่มีนะคะ ครูเปลี่ยนมาเป็นเศษเกินเลยเนาะจากห้าสิบหกเศษหนึ่งส่วนสี่เปลี่ยนมาเป็นเศษเกินเลยนะคะแล้วก็อันนี้ที่ขายไปในวันแรกอ่ะเราก็ลบกันเลยเนาะก็จะได้เท่ากับเศษเก้าสิบส่วนสี่อ่าได้ที่เหลือมาแล้วได้ที่เหลือมาแล้วเรามาหาวันที่สองกันต่อเลยค่ะ วันที่สองก็นำเศษหนึ่งส่วนสอง ของก็คือคูณนะคะ คูณที่เหลือคือคูณ เก้าสิบส่วนสี่ อ่ะ เรามาตัดทอนกันนะคะ ตัดทอนเนาะ ก็สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด เนาะ เศษหนึ่ง สอง ห้าสิบ ได้สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นก็จะได้วันที่สองเท่ากับเศษ สี่สิบห้าส่วนสี่ เป็นเศษเกินเราก็ทำกลับไปให้เป็นจำนวนคละนะคะ จะได้เท่ากับ สิบเอ็ด เศษ หนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายนะคะ เขาพูดถึงบอกว่าลุงเก็บมะม่วงได้ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ผล โดยที่เป็นพันอกร่องนะคะ เศษหนึ่งส่วนหก ของก็เหมือนเดิมเนาะ วิธีคิดก็คือเศษหนึ่งส่วนหกคูณ มะม่วงที่เก็บได้ก็คือคูณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด เนาะ เดี๋ยวเราไปเขียนตรงนู้นอีกทีนึงนะ แล้วก็บอกว่าเป็นพันธุ์อะไรอีกคะ อ่า เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้ก็เท่าไหร่เอ่ย เศษสองส่วนเจ็ดของก็คือคูณ มะม่วงที่เก็บได้คือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด อ่ะ แล้วสิ่งที่บอกอีกก็คือ ที่เหลือเป็นพันธุ์เขียวเสวยนะคะ ที่เหลือเป็นพันธุ์เขียวเสวย แล้วโจทย์ถามว่าลุงเก็บมะม่วงพันธุ์ใดได้มากที่สุด และได้เท่าไหร่ อ้าว แสดงว่าเราก็ต้องหาออกมาก่อนนะคะว่าพันธุ์ อกร่องเนี่ยเท่าไหร่ พันธุ์ น้ำดอกไม้ เท่าไหร่ แล้วก็พันธุ์ เขียวเสวยนะคะ เท่าไหร่ อ่ะ เนาะ เราต้องหาทุกอันก่อนเนาะ ทุกพันธุ์มาก่อนเลย แล้วมาดูกันว่าพันธุ์ไหนมากที่สุด อ่ะ มา พันธุ์อกร่องบอกว่าเศษหนึ่งส่วนหกของเนาะ ของที่เก็บได้ก็คือคูณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด สามร้อยเจ็ดสิบแปด ก็มาจากที่เก็บได้นี่แหละค่ะ อ่ะ มาก็ตัดทอน หก หนึ่ง หก ตอนนี้ก็ หก หก สามสิบหก เศษหนึ่ง หก สามสิบแปด ก็จะได้พันอกร่องมา หกสิบสาม ผล อ่า หกสิบสาม ผลเนาะ และพันน้ำดอกไม้ พันน้ำดอกไม้ก็เศษสองส่วนเจ็ดของก็คูณเลยค่ะ คูณที่เก็บได้ก็คือคูณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ตัดทอนเนาะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เศษสอง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่ะ ได้ ห้าสิบสี่ คูณสอง เท่ากับ หนึ่งร้อย แปด ผล อ่า หนึ่งร้อยแปด ผลได้มาแล้ว พันอกร่อง หกสิบสาม พันน้ำดอกไม้ หนึ่งร้อยแปด ทีนี้คำว่าที่เหลือเนี่ย เป็นพันเขียวเสวย แสดงว่าเราก็ต้องมาดูก่อนว่า พันอกร่องบวกกับพันน้ำดอกไม้เนี่ยก็คือ หกสิบสาม บวกกับ หนึ่งร้อยแปด เนี่ยได้เท่ากับ ห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ผลเนาะแล้วมาหาที่เหลือเนี่ยที่เหลือที่เป็นพันธุ์เขียวเสวยก็ต้องนำจำนวนมะม่วงทั้งหมดที่ลุงเก็บได้คือสามร้อยเจ็ดสิบแปดลบกับ อกร่องกับน้ำดอกไม้คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ที่เหลือเป็นพันธุ์เขียวเสวยเท่ากับ สองร้อยเจ็ด ผล สองร้อยเจ็ด ผลทีนี้เราได้แล้ว เปรียบเทียบเลยค่ะอกร่องหกสิบสาม น้ำดอกไม้หนึ่งร้อยแปด และเขียวเสวยสองร้อยเจ็ดเห็นชัดเจนเลยเนาะว่าพันธุ์ที่มากที่สุดก็คือพันธุ์ เขียวเสวยซึ่งเก็บได้ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดผลก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่ะมานอกจากสี่ข้อนี้ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะยังไงก็เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ